โอ้โหเข้าสองครับผม โอ้โหใหญ่ครับโอ้โหใหญ่ เรียบร้อยครับสองตัวเอ้ยเอ้ย โอ้สามตัวสี่ตัว เฮ้ยจะรุดจะจะรุดแล้วนะครับ สามตัวสี่ตัว โอ้โหน้ำเดือดมากครับตรงนี้ ครับ ลงปลาบัตรละหนึ่งพันบาทนะครับ ห้าสิบเซียนแหครับผม นะครับคอยดูนะครับล่าของใหญ่ครับผม ใครจะหมานนะครับ เตรียมขึ้นศอกแล้วครับ ครับ ปลาขึ้นแล้วครับผมปลาขึ้นแล้ว ขึ้นศอกรอแล้วครับ ไปดูนะครับใครจะหมานนะครับ ครับเตรียมพร้อมแล้วครับผม สามสองหนึ่งไปแล้วครับผม โอ้ล่าของใหญ่ครับที่ตลาดแคนะครับบ้านตะขบนะครับ คอยดูน้ำเดือดนะครับ ดึงนะครับดึงนะครับ เอาแล้วครับ โอ้โหโดดกระโดดครับโอ้เกาโห่ครับ โอ้โหน้ำเดือดครับตรงนี้น้ำเดือด น้ำเดือดครับน้ำเดือดดึงขึ้นแล้วครับ สี่ตัวครับ โอ้โหดึงขึ้นแล้วครับโอ้โหโอ้โหแองนี่ โอ้โหสองตัวสามตัวครับ โอ้โหโอ้โหสามตัวครับ โอ้โหแถบนี้ดึงกันสนั่นหวั่นไหวครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้นี่ใกล้ๆครับใกล้ๆดึงครับ โอ้โหกระโหครับกระโหใหญ่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหน้ำเดือดครับ โอ้โห
ต้นใหญ่ป่ะ
โอ้โหดึงครับกี่ตัวครับ กระโหกระโหกระโหครับกระโหใหญ่กระโยกระโหใหญ่ครับ โอ้โหเข้าสองครับผม โอ้โหใหญ่ครับโอ้โหใหญ่ เรียบร้อยครับสองตัวเอ้ยเอ้ย โอ้สามตัวสี่ตัว เฮ้ยจะรุดจะจะรุดแล้วนะครับ สามตัวสี่ตัว โอ้โหน้ำเดือดมากครับตรงนี้
เนี่ยครับถูกไหมนะครับลูกพี่ผมสุดยอดไหมสุดยอดมาก ขอขอนิ้วหน่อยครับขอนิ้วหน่อย ลงเพจนะครับเนี่ยลงเพจนะครับ ไอ้
โอ้โหดึงสนั่นหวั่นไหวครับผม ได้ดึงทุกคนครับ
บอบอบอออก
ดึงแล้วครับดึงแล้วครับ
เนี่ย
นี่อีกตัวหนึ่งครับ
นี่ออกกันหรอ
โอ้โหดึงกัน
เออไม่เป็นไรนี่ก็สุดยอดแล้ว
ดึงกันสนั่นหวั่นไหวครับ โอ้โหนี่ครับ ดึงกันแล้วครับ กี่ตัวครับ อืมสองตัวสามตัวครับตรงนั้น
แม่งใหม่เว้ย ต้นใหญ่ปะ เก็บกิ่งมาหาเองเนี่ย เนี่ยแสดงว่าต้นเราก็อยู่กับแต่
โอ้โหใหญ่ครับ หวายครับ
เยี่ยม
โคตรน้อยเปียกเอาสองตัว
ว่าถือร้ายกันเลยเอ็น ถือย่างหลายเลย มันเปลืองไหม ไม่กิ่งหนึ่งเลย อืมโอ้ถือดีเว้ย เอา
รุดนะครับ
รุดแล้ว เอาไหม บอ ว่าแล้วต้องมี